การสำรวจในปัจจุบันนะครับ พบว่าอัตราความเครียดของประชากรทั่วไปโดยเฉพาะวัยทำงาน มีการเพิ่มอัตราความเครียดที่สูงขึ้น นอกจากนี้นะครับในในแปดแสนกว่าคนเนี่ยครับมีความเครียดสูงและมีโอกาสจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับ และยังมีคนอีก สี่หมื่น กว่าคนนะครับที่เผชิญกับภาวะหมดไฟในการทำงานครับ โดยจะได้รับผลกระทบจากความเครียดด้วยกันทั้งสามอย่างนะครับ ก็คือทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ และด้านพฤติกรรมครับ โดยทางด้านร่างกายเนี่ยจะทำให้รู้สึก เอ่อเหนื่อยล้าครับ อาจจะทำให้เป็นลมหมดสติได้นะครับ ด้านจิตใจเนี่ยก็คือทำอาจจะทำให้มีแบบอารมณ์ฉุนเฉียว หน้ามืดโมโหนะครับ ด้านพฤติกรรมเนี่ยอาจจะส่งผลให้พฤติกรรมของคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็น พฤติกรรมที่ก้าวร้าวขึ้นครับ ผมก็ได้ศึกษาการใช้ธรรมชาติร่วมกับการบำบัดมา เอ่อโดยผลสรุปว่าในการทำงานของระบบซิมพาเทติกนะครับ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมได้เอามาผนวกเข้ากับการออกแบบสภาพแวดล้อมครับ โดยใช้สีแล้วก็ ในเรื่องของสภาพอากาศ ในเรื่องของการใช้เสียงทั้งเสียงจากของธรรมชาติ แล้วก็เสียงบรรเลงนะครับ การสัมผัสไม่ว่าเป็นการสัมผัสอากาศ สัมผัสป่า สัมผัสไม้ หรือว่าเป็นการสัมผัสจากวัสดุแท้ๆนะครับ หรือเรียกว่าสัจจวัสดุนั่นเอง โดยวิธีการศึกษานะครับ ผมได้ทำการศึกษาจาก ทั้งการ ทำแบบสอบถาม แล้วก็การ ศึกษางานวิจัยอื่นๆนะครับ โดยจากการทำแบบสอบถามเนี่ยผมได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด สิบห้า คน โดยเป็นคนในวัยทำงานทั้งหมดนะ จากการศึกษานะครับ พบว่าในกรณีศึกษาของเราเนี่ยมี ผู้ที่รับผลกระทบด้านจิตใจมากที่สุด ซึ่ง ในในส่วนนี้นะครับได้ได้มีความต้องการในการเลือกองค์ประกอบด้านธรรมชาติเนี่ยเอ่อสองสองส่วนหลักๆก็คือในเรื่องของ ป่าไม้แล้วก็ในเรื่องของน้ำครับ ซึ่งป่าไม้กับน้ำเนี่ยเอ่ออาจจะเกี่ยวโยงไปกับโทนสีในธรรมชาติ ซึ่งอาจส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีโทนเย็นนะครับ ซึ่งให้ความรู้สึก สบายแล้วก็รู้สึกสงบเหมาะกับการบำบัดผ่อนคลายครับ ในส่วนของเสียงจากธรรมชาติก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกันได้ครับ ซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับความต้องการในการบำบัดเหมือนกันครับ แล้วก็ การการที่เลือกป่าไม้และน้ำเนี่ยเออ มีผลอย่างมากในด้านการสัมผัสนะครับ แม้กระทั่งการสัมผัสน้ำหรือว่าการการสัมผัสป่าหรือการกอดป่านอกจากนี้นะครับ ยังเชื่อมโยงถึงการ ออกแบบพื้นที่สภาพแวดล้อมนะครับ โดยการ อาจจะใช้พวกวัสดุที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ หรือเป็นพวกวัสดุจริงๆ หรือสัจจวัสดุนะครับผนวกกับการใช้เส้นโค้ง เป็นส่วนเป็นส่วน ตกแต่งหรือช่วยในการออกแบบโครงร่างหรือโครงสร้างอาคารที่อยู่ในบริบทนั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัด บำบัดความเครียดได้นะครับ